ชวนคุยทุกเรื่องที่เป็นข่าวกับนิธินาถราชนิยมในคุยกันเช้านี้
ช่วง เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภค
รายการคุยกันเช้านี้คุณผู้ฟังอยู่กับโอ๊คนิธินาถราชนิยมนะคะสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 เรียนคุณผู้ฟังอย่างนี้ในทุกวันพฤหัสบดีเราจะมีช่วงใหม่ขึ้นมา เหมาะกับพวกเราทุกคนมากประชาชนทุกคนถือว่าเป็นผู้บริโภคดังนั้นเราจะมีประเด็นมาคุยกันทุกวันพฤหัสบดีในช่วงนี้เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคค่ะ
ช่วง เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภค
ช่วงเสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภคจะเป็นช่วงใหม่ที่เราจะมาเจอกันในทุกวันพฤหัสบดีนะคะซึ่งแน่นอนก็จะคุยกับทางสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยละนัดหมายเอาไว้กับคุณสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภคซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่มาคุยกันนะก็เลยอยากจะให้ทางคุณสารีเนี่ยมาอธิบายให้ฟัง ถึงมาทำความรู้จักกันเลยล่ะ ทำความรู้จักกันเลยล่ะกับสภาผู้บริโภคนะคะระหว่างรอสายคุณสารีถ้าอย่างนั้นนิธินาก็จะ บอกเล่าผ่านทางเอกสารนะคะที่ได้มีการส่งกันมาให้ติดตามด้วยก็แล้วกันเนาะเกี่ยวกับสภาผู้บริโภคนะคะสภาองค์กรของผู้บริโภคหรือสภาผู้บริโภคเกิดจากการรวมตัวกันขององค์กรผู้บริโภคตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 สายพร้อมแล้วเดี๋ยวให้คุณสารีเล่าเองเลยไปที่สายคุณสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะคุณสารีคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโอ๊คค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะจากนี้ไปในทุกวันพฤหัสบดีเราน่าจะได้พูดคุยกันมากขึ้นกับสภาผู้บริโภคนะคะเรื่องแรกอยากให้คุณสาลีเนี่ยจริงๆคนได้ยินมานานละคำว่าสภาผู้บริโภคหรือสภาองค์กรของผู้บริโภคอยากให้วันนี้มาอธิบายกันลงลึกไปเลยให้แนะนำให้คนได้รู้จักมากขึ้นสภาผู้บริโภคหน้าที่ทำอะไรบ้างคุ้มครองผู้บริโภคได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็ขออนุญาตเรียนสั้นๆนะฮะว่าสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ย ก็เป็นองค์กรตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญโดยที่ มีการออกกฎหมายเฉพาะเรียกว่าเป็นพระราชบัญญัติจัดตั้งสภาองค์กรผู้บริโภค
ค่ะ
ให้องค์กรผู้บริโภคเนี่ย150 องค์กรรวมตัวกันสามารถจัดตั้งเป็นสภาองค์กรผู้บริโภคได้ซึ่งเราจะเห็นนะฮะว่าการรวมตัวกันของ ภาคส่วนต่างๆเนี่ยจะทำให้มีพลังในการ เรียกว่า รักษาประโยชน์ของผู้บริโภคได้อย่างเช่นเราจะเห็นว่าเรามีสภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรม สมาคมธนาคาร ซึ่งต่างก็ได้ไปทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนของภาคธุรกิจ
อืม
เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเราย้อนกลับมาดูเนี่ยเราจะไม่เห็นตัวแทนของฝั่งผู้บริโภคเลย เพราะฉะนั้น
อา
เวลาเขาจะขึ้นดอกเบี้ยขึ้น ดอกเบี้ยธนาคารเนี่ยเขาก็คุยกับสมาคมธนาคารฝั่งเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าการมีสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยก็เพื่อที่จะให้มีตัวแทนของผู้บริโภคไป
อืม
รักษาประโยชน์ของผู้บริโภคมากขึ้น เพราะฉะนั้น
ค่ะ
150 องค์กรซึ่งเป็นผู้ก่อการเนี่ยก็ ร่วมไม้ร่วมมือกันจนสำนักงานคณะกรรมการสำนักงานสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
อนุญาตให้จัดตั้ง สภาองค์กรของผู้บริโภคได้ในปี
อืม
2562 นะฮะกฎหมายฉบับนี้มี
อืม
2562 แต่ว่า
ค่ะ
เกิดขึ้นจริงเนี่ยประมาณ 2564 ค่ะต้นปีแล้วเราทำงาน
อืม
ตอนปี 2564 ตอนนี้ก็ถือว่ามีอายุ 2 ขวบ
อืม ค่ะ
เต็ม แล้วก็กฎหมายเนี่ยก็ให้สภาเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวแทนของผู้บริโภคหรือเป็นผู้แทนผู้บริโภคนะคะ
อืม ค่ะ
ทำงาน3อย่างที่สำคัญ
ค่ะ
หนึ่งก็คือทำงานเรียกว่าอาจจะทำงานช่วยเหลือผู้บริโภคก็คือถ้าใครเดือดร้อน ซื้อของแล้วไม่ได้ของซื้อของไม่ตรงปกซื้อของแล้วชำรุดบกพร่องหรือถูก
อา
ทำสัญญาที่เอาเปรียบ หรือมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับ8ด้านซึ่งกฎหมายออกแบบว่าการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมี8ด้านจริงๆแล้ว
ค่ะ
มีประมาณสัก22หน่วยงานนะฮะ 8ด้านเนี้ยก็คือด้านการเงินการธนาคารเรื่องที่อยู่อาศัยอาหารการกิน
อืม
บริการสุขภาพอะไรเงี้ยนะฮะหรือ
อืม
ตั้งแต่ซื้อข้าวซื้อของทั่วไปบริการทั่วไปอะไรเหล่านี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งด้านสิ่งแวดล้อมไฟฟ้าประปา
อืม
ค่าน้ำค่าไฟนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคิดว่าตัวเองถูกละเมิดสิทธิ์ในฐานะที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยนี่ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ขอคำปรึกษา
อืม
ให้เราดำเนินการเจรจาไกล่เกลี่ยได้เลยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นงานช่วยเหลือ
ค่ะ อืม
งานที่สองเนี่ยเป็นงานที่เรียกว่า เราเห็นว่าปัญหาผู้บริโภคอะไรที่เกิดขึ้น ซ้ำๆซากๆอันเนี้ยก็ควรจะต้องทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำซากเนี่ยลดลง
อืม
หรืออะไรที่เป็นจุดอ่อน ที่ คิดว่าต้องปรับปรุงเนี่ยอันนี้ก็
ค่ะ
สภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ย ข้อออกแบบว่าให้สภาเนี่ยสามารถ ทำข้อเสนอการคุ้มครองผู้บริโภคไปถึงคณะรัฐมนตรีได้หรือถึงหน่วยงานได้นะฮะซึ่งเรียนก็ขออนุญาตเรียนว่าอย่างเช่นขณะนี้เราก็ทำข้อเสนอนะฮะเรื่อง
อืม ค่ะ
ว่าทำยังไงที่ให้ผู้บริโภคเนี่ย มีภาระน้อยลงจากค่าครองชีพ
อืม อ๋อค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องค่าเดินทางนะคะว่า
อืม
เราควรจะตั้งเป้าหมายร่วมกันว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยประเทศเราเนี่ยควรจะมีบริการขนส่งมวลชนที่ดีในทุกจังหวัด
อืม
นะคะ
ค่ะ
เดินออกจากบ้านไป500เมตรเนี่ย เราเจอรถสองแถวหรือรถรับจ้าง
อืม อา
ที่เป็นบริการขนส่งสาธารณะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายเหล่านี้ก็ไม่ควรเกิน10%ของรายได้ของเราถ้าเรามีรายได้ขั้นต่ำอย่างเช่น350เนี่ยจริงๆมันก็ควรจะ35บาทเพราะในบางประเทศเนี่ยบริการขนส่งมวลชนฟรีก็มีนะฮะในยุโรปเนี่ย
อืม ค่ะ อา อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น ตรงนี้เองเนี่ยเราจะมีการทำและก็การผลักดันร่วมกับประชาชนยังไงเพื่อที่จะทำให้ เราได้รับบริการขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะอันนี้ก็เป็นการทำงานเชิงรุกที่สำคัญของสภาองค์กรผู้บริโภคหรืออย่างเช่น
อืม ค่ะ ค่ะ
เราถูกหลอกถูกโกงเรื่องซื้อขายออนไลน์เนี่ย
อา ค่ะ
ทำยังไงที่มันจะมีข้อเสนอเชิงรุกมากขึ้น
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้
อืม
ก็เป็นบทบาท ของสภาองค์กรผู้บริโภคนะคะส่วนที่สองส่วนที่สามเนี่ยจริงๆเวลาเราอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ค่ะ
มันทำไม่ได้โดยสภาองค์กรผู้บริโภคคนเดียว
อืม
อย่างเช่นก็ต้องการการช่วยเหลือจากอย่างกรณีคุณโอ๊คคุณนิธินาถเนี่ยนะฮะหรือ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ฟังที่ฟังรายการ
ค่ะ
หรือการสร้างเครือข่ายของสภาองค์กรผู้บริโภคเองที่จะทำให้ข้อเสนอที่เราเสนอเนี่ยมี การทำจริงจากหน่วยงานการทำจริงจาก คณะรัฐมนตรีนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เรียนคิดว่าสภาองค์กรผู้บริโภคต้องทำงานที่สำคัญ
ค่ะ อืม
3เรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ส่วนงานช่วยเหลือเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ให้คำแนะนำ ช่วยไกล่เกลี่ย ช่วยฟ้องคดีถ้าไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จอะไรเงี้ยฮะอันนั้นก็เป็นขั้นตอนที่สภาองค์กรผู้บริโภคทำงานค่ะ
ค่ะ อา อืม
ค่ะ
คือเป็นที่พึ่งประชาชนแท้จริงมากๆต้องถามคุณสารีอย่างนี้ว่าตลอด 23 ปีของการทำงาน ผู้บริโภคหรือประชาชนมีการร้องเรียนเข้ามามากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ในการช่วยเหลือของเราก็น่าจะช่วยเหลือได้เกือบทั้งหมดหรือยังไงด้วยไหมคะ 23 ปีมา
คือขออนุญาตเรียนว่าจริงๆสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ย3 ปีงบประมาณแต่ว่าจริงๆมันก็คือ2
ค่ะ
ปีครึ่งเนี่ยนะฮะขณะนี้เข้าสู่ปีที่ 3ปีแรกเนี่ยเราทำงานประมาณ3
อา อืม
เดือนเรื่องร้องเรียนก็ประมาณสัก
ค่ะ
3,000 เรื่อง
โอ้
ปีที่2ก็ 14,000 เรื่อง
โอ้
ปี66ที่ผ่านมาเนี่ย 16,142 เรื่องซึ่ง
อืม อืม
เราแก้ปัญหาได้ประมาณสัก 80%
โอ้ 80%เลยว้าว
นะคะ ก็ประมาณสัก 13,000 เรื่องนะคะ
อืม
ทั้งหมดเรื่องร้องเรียนของเราเนี่ยที่มีเนี่ย ประมาณ 38,000 กว่าเรื่องนะ
อืม
30 กันยาปีที่แล้วนะคะก็คือ
ค่ะ
ซึ่งถ้าถึงปีนี้เนี่ยคิดว่าตอนนี้ประมาณสักเกือบ 40,000 เรื่องแล้ว
โอ้ค่ะ
นะคะ ซึ่ง
อืม
เราช่วยเหลือเจรจาก็ดี ไกล่เกลี่ยต่างๆเนี่ย ให้ผู้บริโภคเนี่ยได้มากกว่า300 ล้านนะคะ
อืม
ซึ่งแต่ว่าก็มีเรื่องที่อาจจะ ยากอยู่ก็มีนะฮะอย่างเช่น
ค่ะอาๆ
ถูกหลอก จาก Facebook
อา
แล้วตามหาเจ้าของไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องไปพึ่ง ตำรวจนะคะเพราะว่าเราก็หาคนขายไม่เจออะไรเงี้ยซึ่งอันนี้
ค่ะ อืม
เราก็จะพยายามที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยแจ้งความเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ย
อืม
รวบรวมผู้เสียหายนะคะแล้วก็จะได้เป็นโอกาสในการคุยกับแพลตฟอร์มคือ Facebook นะคะว่าเอ๊ะคุณจะ
ค่ะ อืม อา
จัดการเรื่องนี้อย่างไรหรือขณะนี้ที่เรามีพรบที่จะให้ แพลตฟอร์มเนี่ยต้องไปจดแจ้ง
อา
กับสถาบันพัฒนาธุรกรรม ทางอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรารู้จักชื่อย่อๆว่า ETDA เนี่ย
อืม
สภาองค์กรผู้บริโภคก็เข้าไปเป็นกรรมการในระดับนโยบายด้วยเราก็ได้มีข้อเสนอต่อการทำงานในเรื่องพวกนี้
อืม ค่ะ
ไม่น้อยนะคะอย่างเช่น คนที่จะขายของเนี่ยอย่างน้อยต้องยืนยันตัวตน
อา
ต้องมีตัวตนคือใครจะขายเราไม่ว่าคุณจะขายอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายขายเลย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แต่อย่างน้อยเมื่อคุณ ขายเนี่ยคุณไม่ควรโกงคือคุณก็ควรจะขายตรงไปตรงมา
อา ค่ะ
ใช่ไหมฮะไม่ใช่ปล่อยให้มิจฉาชีพไป หลอกขายของแล้วไม่ได้ของอะไรเงี้ยฮะซึ่งอันนี้แพลตฟอร์มก็ต้องรับผิดชอบด้วยค่ะดิฉันคิดว่า
อือฮึ อืม
ทิศทางเนี่ยเราก็พยายามที่จะผลักดันไปสู่ทิศทางเหล่านั้นนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ขณะนี้ก็ต้องเรียนว่าสภาผู้บริโภคเนี่ยเราเตือนไปทุกวันวันหนึ่งเป็นสิบสิบเพจเลยว่าเนี่ยเพจนี้ปลอมเพจนี้หลอกลวงเพจนี้ไม่ได้ขายของ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
เอาเงินมัดจำไปแล้วก็หายตัวอะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้น เราเตือนสัก10เพจแต่มันอาจจะเกิดวันหนึ่งเป็น100เพจหรือ
อืม อา
พันเพจ นะฮะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่ามันต้องแก้ปัญหาที่ต้นตอนะฮะแก้ปัญหาที่
ค่ะ อืม
แพลตฟอร์มด้วยแพลตฟอร์มต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางที่
ค่ะ
สภาองค์กรผู้บริโภคดำเนินงานค่ะ
อืม
ค่ะ
ในปีหลังๆมาโดยเฉพาะหลังโควิดมาที่ร้องเรียนแล้วขอความช่วยเหลือน่าจะเยอะในเรื่องของการซื้อของออนไลน์ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องซื้อของออนไลน์เลยแล้วก็
เนาะ อืม
เรื่อง สัญญาต่างๆที่
อา
ไม่เป็นธรรมเรื่องการ
อา
กู้เงินที่ อาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะถึงแม้ว่าดูเหมือนจะเป็นการกู้ในระบบแต่ก็ดอกเบี้ยก็ผิดกฎหมาย
อืม อืม
ค่ะ
ค่ะ
หรือนอกซื้อของออนไลน์เนี่ย น่าเป็นอันดับหนึ่งค่ะในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ
อืม เนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย ก็อาจจะต้องหาทางมากขึ้นแล้วก็แน่นอนขณะนี้คล้ายๆกับว่า
อืม
เราเริ่มจับ บัญชีม้าได้มากขึ้นแต่ผู้บริโภคอาจจะยังไม่ได้เงินคืนเพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปก็คือว่าเราจะทำให้ผู้บริโภคได้เงินคืนยังไงไม่ใช่จับคนร้ายได้อย่างเดียวแต่เงินหายไปหมดอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะมีมาตรการอย่างไรซึ่งสภาองค์กรผู้บริโภคก็ต้องไปทำงานกับหน่วยงานต่างๆมากขึ้นค่ะ
อื ม ค่ะ อืม ใช่ใช่ ใช่ ค่ะนะคะดังนั้นต้องขอทราบชัดๆถึงช่องทางผู้บริโภคหรือประชาชนร้องเรียนเข้ามาที่นี่เมื่อเจอปัญหาประสานหรือติดต่อขอความช่วยเหลือมายังไงได้บ้างคะคุณสาลีคะ
ง่ายมากเลยค่ะก็เป็นเพื่อนกับสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คุณก็จะเจอ LINE OA
อา
แล้วก็ซึ่งเรียนเชื่อว่าทุกคนใช้ LINE เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใน
ค่ะ
LINE นั้นก็สามารถที่จะร้องเรียนได้
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ร้องเรียน ได้แต่ว่าถ้าใครเนี่ยก็เรียนก็เชื่อว่าก็อาจจะมีคนที่ไม่สะดวกที่จะใช้
อา
LINE
ค่ะ
ก็สามารถโทรศัพท์มาที่หมายเลข4ตัว1502ค่ะ
ค่ะ
เป็นสายด่วนของสภาองค์กรผู้บริโภคซึ่งเราก็จะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนค่ะแล้วก็
อืม
อย่างเช่นคนใช้ไลน์ก็บางคนก็อาจจะไม่สะดวกที่จะ โหลด <coughs> ข้อมูลที่เป็นความเสียหายต่างๆเนี่ยเพราะนั้นก็สามารถที่จะโทรศัพท์มาได้แล้วก็ใช้
อืม ค่ะ
การขอคำแนะนำการส่งเอกสารอะไรเงี้ยค่ะใช้ในรูปแบบเดิมได้แต่ว่าแน่นอนก็ถ้าใครที่สะดวกก็สามารถเป็นเพื่อนทาง
อืม
LINE OA
อืม
ของสภาองค์กรผู้บริโภคและในนั้นก็จะมีช่องทางให้ร้องเรียนก็ร้องเรียนได้เลยหรืออยากจะแจ้ง
อา ค่ะ
นะ เยอะมากไอ้เพจเนี้ยซื้อของทีไรนะของมาเสียทุกที
อา อา อา
หรือของชำรุดบกพร่องทุกทีหรือได้ของไม่ตรงปกทุกทีอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็แจ้งเบาะแสมาได้เราก็จะได้เตือนภัยเพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้กันทั่วหน้าเนี่ยเรียนคิดว่าผู้ประกอบการก็พึงระวังหรืออย่างเช่นขณะนี้เรามีความร่วมมือกับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
บริษัทโทรคมนาคมนะคะว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดการควบรวมเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เห็นปัญหามากขึ้นแล้วก็บริษัทเองก็รับปาก
อืม ค่ะ
ว่าถ้ามาร้องเรียนกับสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ย แล้วเราส่งเรื่องไปให้บริษัทเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาให้กับผู้บริโภคภายใน7วัน
อืมค่ะ
นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเรียนคิดว่าถ้าใครร้องเรียนมา หลายคนอาจจะถูกเรียกเก็บเงินจาก SMS อยู่
อืม
หลายคนอาจจะโทรไม่ได้เลยสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีโทรหลุดอะไรเงี้ยนะฮะค่าบริการมันไม่ได้ลดลงอะไรต่ออะไรเนี่ยเรียนคิดว่าหรืออย่างเช่นอยู่ดีๆคุณถูกเปลี่ยน
อืม ค่ะ
โปรหรือเปลี่ยนแพ็กเกจโดยอัตโนมัติแล้วก็ต้องจ่ายเงินแพงขึ้นอันนี้ก็สามารถร้องเรียนได้ทั้งนั้นนะคะแล้วก็ควรจะ
อ่า ค่ะ อืม
ร้องเรียนแล้วเพื่อว่าบางทีของเรามันอาจจะเพียง100แต่ว่าแน่นอนคนใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยขณะนี้มีมากกว่า80ล้านเลขหมายนะคะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่ามันก็เป็นเงินไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะก็อยากให้ร้องเรียนเข้ามาแล้วก็ถ้าเราเห็นว่ามีปัญหาเรื่องนี้มีมากขึ้นก็จะได้ดำเนินการในทางนโยบายหรือ
ใช่ใช่ อืม
แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบต่อไปนะคะ
ค่ะโอ้ถือว่ามีประโยชน์มากๆเดี๋ยวอย่างไรก็ตามในทุกวันพฤหัสบดีจะได้คุยประเด็นที่เตือนกันเป็นระยะระยะสำหรับผู้บริโภคจากสภาผู้บริโภคด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากคุณสาลีนะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะแล้วต้องขอบคุณทางช่อง3ด้วยนะคะครอบครัวข่าวที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้โอกาสแล้วก็สนับสนุนเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะสภาองค์กรผู้บริโภคก็ยินดีที่จะเป็น
ค่ะ
ช่องทางที่สำคัญที่จะให้ผู้บริโภคเท่าทันเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
เยี่ยมมากเลยขอบคุณค่ะคุณสาลีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะคุณสารีอ๋องสมหวังเลขาธิการสำนักงานสภาองค์กรของผู้บริโภคเขาก็จะมีเพจของเขาด้วยหรือถ้าสะดวกเป็นโทรศัพท์เลยก็1502 1502โทรไปได้1502โทรเลยเพื่อนพร้อมเคลียร์นี่นะคะจากสภาผู้บริโภคคือทุกอย่างอะคุณทำอะไรแล้วคุณรู้สึกว่าคุณโดนหลอกคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม คือเราอะก็คือเป็นผู้บริโภคใช่ไหมเราต้องกินเราต้องใช้อะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมอะเราก็แจ้งไปได้ขอความช่วยเหลือเพื่อที่จะได้มีการ เหมือนกับเป็นการช่วยเราในเรื่องของการประสานหรือให้คำแนะนำอะไรก็ตาม ดีสภาผู้บริโภคนี่คือดีมากๆนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งช่วงสำคัญของเราประจำวันพฤหัสบดีนะ
ช่วง เสียงผู้บริโภคกับสภาผู้บริโภค